ถ้าเอาอันใหม่มาใส่ปั๊บรากไม่ออกเลย
ครับผม
มันจะ อมน้ำอยู่ อมน้ำเดี๋ยวไปมารากก็เน่าครบทันที
ครับผม
สวยสวยขนาดไหนก็สวยแล้ว ก็เห็น ทางนู้นเขาปลูกกับผมไปดูแล้วนะ
ครับผม
ก็ซื้อแต่ต้นราคา200 300มาปลูกอมน้ำ ก็ทำดินสูงอยู่แต่มันอมน้ำ
ครับผม
ตอนที่ใส่ก็ดินไม่แห้งเนาะ ดินไม่แห้ง เขาก็ไปปลูกไปเลย
คุณอาจะทำให้มันร่วนซุยก่อน
เออ
ทำยังไงครับให้มันร่วนซุย
ก็ ตากแดดไว้อย่างนี้แหละให้มันแห้ง ให้มันแห้งจนว่าดินมันเข้ากันหมด ละลายเข้ากันก่อน
ครับผม
ไม่ให้มันเป็นก้อนมากอ่ะ
ต้องสับต้องอะไรช่วยไหม
ต้องสับอะไรช่วย
อ๋อ
ก็ปล่อยไปเรื่อยๆมากเกินไปก็จะสู้เลี้ยงไป
ครับผม ไอ้ยะผมชอบคำพูดนี้นะ
สู้เลี้ยงต่อ
ถ้าถูกมากเกินไปกัดฟันเลี้ยงก่อน
กัดฟันเลี้ยงก่อน
ทำไมถึงขายไม่ได้ครับคุณอา
ก็เสียดายเนาะ ตัวสวยๆราคาแพงๆมาขายถูกๆก็เสียกำลังใจที่เลี้ยงมา
อ๋อ
แล้วก็ทนเลี้ยงเลย
ครับผม
ไม่ต้องเลี้ยหลัง <laughs> ผมไม่เลี้ยหลัง
โอ้คำพูดนี้ดี ห้ามเลหลังใช่ไหม
ห้ามเลี้ยหลัง
ผมเชื่อว่าวัวของเราน่ะเป็นวัวที่ดีอยู่แล้วเนาะ ถ้าเราเอาของดีๆไปเลหลังมันเท่ากับทำให้ตลาดมันยิ่งแย่ลงนะ
ใช่
ครับผมเหมือนตัวละ 5-6 หมื่นไปขายตัวละ 4-5 พันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องเนาะ
ไม่ใช่เรื่อง
อ๋อ
เพราะว่าผมทำไม่สูงกว่านั้น
ทำไมครับคุณอา
ก็หนึ่งดินที่ปลูกผมทำไม่ได้ทำสูงขึ้นนะ
ต้นทุเรียน2ต้นนี้นะ
ครับ
มีปัญหาก็คือ
ใบมันเป็นเหี่ยวๆหน่อยเหลืองๆหน่อย
เพราะว่าอะไรครับคุณอา
เพราะว่าฝนตก หนักกว่าคนนั้น
ฝนตกหนัก
ฝนตกหนัก ดินมันชื้นมาก
ดินชื้นมากไปอ๋อ
เขาเลยเหงา
มีอย่างนั้นด้วยนะ
ถ้าว่าหยุดตกเดี๋ยวมันก็
ฟื้นคืน
ฟื้นเหมือนเดิมแข็งเหมือนเดิม
ครับผมผมแอบเห็นมีก้อนหินคุณอาใส่ทำไมครับ
อะไร
ก้อนหินนะครับ
ก้อนหินคือว่าตอนแรกเนาะ ที่ต้นใหญ่นู่นเนาะเขาปลูกก่อนเขาสองต้นนั่นนะ
ครับ
ตอนนั้นมีเสาปูนไปวางอยู่ตรงนั้น เสาปูนไปวางอยู่ตรงโคนมัน
ครับผม
เอ๊ะทำไมต้นนี้มันแปลก มันงามขึ้นงามขึ้นงามขึ้นอ่ะ มันงามขึ้นผิดปกติ
อ่า
มันมีเสาปูนตรงนั้น
อ่า
นี่ผมเลยยกเสาปูนไปทำ โรงฟาง
อ่า
ผมเลยเก็บก้อนหินมาใส่แทน
อ๋อความบังเอิญนะ <laughs> ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรใช่ไหม
ความบังเอิญจริงอันนี้ ไม่รู้มันเพราะอะไร
<laughs> แต่เราเข้าใจว่าไอ้เสาปูนตัวนั้นน่ะมันอาจจะทำให้ทุเรียนที่เราปลูกสวยงามได้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูต้นที่สวยแล้วกันนะ
ครับ นั่นแหละ
ความบังเอิญนะคุณอานะ
ไม่เป็นเรื่องมันเป็นอะไรมันงามขึ้นวุบวุบวุบนะ
สวยสวยผิดหูผิดตานะ
สวยเป็นหูเป็นตาเลย
อืม
ปลูกพร้อมกันเอ๊ะแต่ก่อนมันจะตายแล้ว
ครับผม
ก็ว่า กามาเหยียบกิ่งมันหักหมดเหลือแต่ต้นใบไม่มี
อ่า
มันตายแล้วผมว่านะ
ครับผม
อยู่ๆมันออกยอดพุ่งขึ้นวูบวูบเลยนะ
อ๋อ อาจจะเป็นเพราะไอ้เสาปูนตัวนั้นใช่ไหม
ผมว่ามันปลาเสาปูนแน่
<laughs> ก็เลยเอาหินเอาอะไรมาวางฮะ
ๆแล้วเอาหินอะไรมาวาง
ครับผม สวยจริงๆนะผู้ชมต้นนี้ ตัวนี้กี่ปีแล้วครับคุณอา
ก็3 ปี
3 ปีนะ
ทั้งหมดก็ปลูก3 ปีอะ
อ๋อ ก้อนหินก็คือใส่เหมือนเดิม
ใช้เหมือนเดิม
แผ่น
แผ่นเสาปูน
ครับผมแล้วก็มีแผ่นไอ้กระเบื้องเนาะ
เบื้องคือว่าป้องกันยากป้องกันยาก
คลุม ขี้วัวสดๆเลยเหรอครับ
คือว่า ก็ ยังไงมันก็ไม่สดหรอก
กี่ปีแล้วตัวนี้ขี้วัว
นี่คือว่าผม เห็นมัน อยู่ที่คอกนะเนาะมัน วัวมันเหยียบมัน
อ๋อนานเหมือนกัน
นั่น
ครับผม
ถือว่า
ฟอร์มสวยมากเนาะต้นนี้นะ
ยอดก็ แทงขึ้นไม่อยู่ที่นะ
เนี่ยลำต้นใหญ่มากเลยนะ
ยอดก็แทงไหมแล้วนะ
พุ่งใหม่เรื่อยๆนะ
พุ่งไหมแล้ว
3 ปี
3 ปีกัน
เขาบอกว่าปีที่4จะมีลูกมีผลนะ <laughs> นะ คิดว่ายังไงบ้างจะไปถึงฝันไหม
ก็ ดูไปเรื่อยๆ เนาะดูไปเรื่อยๆเพราะว่าน่าจะไม่เป็นไรนะ
<laughs> ไม่เป็นอะไรใช่ไหม
น่าจะไม่เป็นไร
มี2ต้นที่มีอนาคตนะ
ใช่
ครับผมที่เหลือก็ตามลำดับเนาะแต่ว่า2ต้นนี้พิเศษหน่อยก็คือ มันสูงและสวยกว่าเขาเนาะ
เริ่มแรกก็เอามาปลูก2ต้นนั่นละ
ครับผม
คิดไปคิดมาก็มาเสริมไปเรื่อยๆนะ ที่อื่นๆก็เสริม
ครับผมแล้วดูแลยากไหมครับคุณอา
ไหน
ดูแลยากไหม
ก็ธรรมดาไม่ได้ดูแลอะไรเลย ยายังไม่ได้ฉีดตั้งแต่วันนั้นนะ
อ๋อ
ว่ายาแมลงกินใบ
ครับผม
พอดีเอาถังไปฉีด ฆ่าหญ้าที่นาเลย อันนี้ยังไม่ได้ฉีดเลย
ครับผม
ถ้าฉีดคงจะดีนะถ้าฉีด
เพราะว่ามันเริ่มมีแมลงกินใบเดี๋ยวต้นมันจะ
ใช่อ่อนแอ
อ่อนแอเนาะ ครับผม
ถ้ากินใบออกมาปั๊บ งักเลยนะ
มีอย่างนั้นด้วยนะ
ใช่งักเลย
เคยเจอมาก่อนไหม
เคยเจอ คนนู้น
มันกินใบก็คือหมดต้นเลยเหรอ
โอ้โหไอ้นั่นถึงเรื่องแต่ก่อน
ครับผม
ใบดีงามจน ผมไม่ได้มาฉีดยา แมลงมากินตอนกลางคืน
ครับผม
แล้วเอาเลือดแต่ต้นเลย
<laughs>
เงาเลย
เงาเลยใช่ไหมอ๋อ
ก็เงา
ครับผมเราไม่ปฏิเสธนะว่าต้องมียาฆ่าแมลง ถูกต้องเนาะ
ถูกต้อง
ถ้าทุเรียนเอาธรรมชาติรดน้ำกับใส่ปุ๋ยธรรมชาติเนี่ยได้ไหม
ก็ ถ้าทำอย่างนั้นก็ทำได้แต่ว่า แมลงมันจะมากินด้วยก็เสียหายเหมือนเดิม
อ่า ใช่ครับ
เราเลี้ยงไปไม่ไหวแล้ว
ถูกต้องครับสุดท้ายต้องมียาฆ่าแมลง
ต้องมียาฆ่าแมลง 100%
100% ครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันกินขนาดนี้แล้วใบมันก็จะตายเนาะ
มันจะตาย
ครับผม
นี่ดู ชุดนั้นแหละชุดที่กินตัวนุ่นตัวเล็กกินหมดเลย
ครับผม
นี่ใหญ่มันยังเหลือ
แต่ผมไปดูงานมานะเขาบอกว่าถ้าใบสีเขียวๆอย่างนี้นะดีนะอันนี้คือคุณภาพดีเลยเพราะใบสีเขียวเข้มแบบนี้มันจะเลี้ยงพวกต้นมันได้ดีครับ
ไม่
ตอนนี้วัวเหลืออยู่กี่ตัวครับคุณอา
ก็ น่าจะ16 17ตัว
อืม
อยู่ข้างใน
โอ้ อันนี้แม่พันธุ์ใช่ไหมครับนี่
แม่พันธุ์
ลูกยังกินนมอยู่ไหม
ลูกนี่กินนมอยู่
อ๋อแม่ก็สภาพดีนะ
<laughs> ลูกกินนมยังว่านมก็พร้อม
แต่ว่าดูแล้วก็ยังหุ่นดีนะ อันนี้คุณอาให้กินอะไรบ้างวัวที่นี่
กินแต่ยากับฟางแค่นั้น
หญ้ากับฟาง เมื่อก่อนเคยมีโอกาสได้ซื้อพวกหัวอาหารอะไรให้กินบ้างไหมครับ
โอ้ยมันเยอะซื้อไม่ได้
อืม
มันไม่เคยซื้อ
ครับผม
ซื้อไม่ได้เยอะกิน
เลี้ยงแบบธรรมชาตินะ
แบบธรรมชาติ
ครับผม เคยมีโอกาสไปดูตลาดนัดวัวควายบ้างไหมครับนี่
ก็แต่ก่อนเคยไป
อ่า
แต่ว่าช่วงราคาลงเนี่ยไม่เคยไปเลย
อ๋อช่วงมันแพงนี่ไปดูเลยใช่ไหม
ไปดู
ครับผม ราคาถูกๆนี่ไม่ได้ไปเลย
ไม่ได้ไปเลย
แล้วคิดว่าจะขายบ้างไหมราคาถูกๆนี่
ถ้า ราคาดีหน่อยก็จะขาย
ราคาดีหน่อยก็จะขาย
ราคาดีหน่อยก็จะขายถ้าถูกมากเกินไปก็จะสู้เลี้ยงไป
ไอ้ยะผมชอบคำพูดนี้นะ
สู้เลี้ยงต่อ
ถ้าถูกมากเกินไปกัดฟันเลี้ยงก่อน
กัดฟันเลี้ยงก่อน
ทำไมถึงขายไม่ได้ครับคุณอา
ก็เสียดายเนาะ
อืม
ตัวสวยๆราคาแพงๆมาขายถูกๆก็เสีย กำลังใจที่เลี้ยงมา
อ๋อ
แล้วก็ทนเลี้ยงเลย
ครับผม
ไม่ต้องเลี้ยงหลัง <laughs> ผมไม่เลี้ยงหลัง
โอ้คำพูดนี้ดี ห้ามเลหลังใช่ไหม
ห้ามเลี้ยงหลัง
อืม ผมเชื่อว่าวัวของเราน่ะเป็นวัวที่ดีอยู่แล้วเนาะ ถ้าเราเอาของดีๆไปเลหลังมันเท่ากับทำให้ตลาดมันยิ่งแย่ลงนะ
ใช่
ครับผมเหมือนตัวละ5-6 หมื่นไปขายตัวละ4-5 พันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องเนาะ
ไม่ใช่เรื่อง
อืม
ก็อย่างน้อยเรายังได้ขี้
อ่า
ไปใส่นาใส่อะไร
ครับผม
ถ้าเราโละมันทิ้งหมดเราก็ไม่มีงานอะไรที่จะทำแค่ทำนาอย่างเดียวก็ไม่พอ
อื ม
ทุกอย่างนะเนาะเรียกว่าไม่พอ
<chuckles> ไม่พอจริงๆมันต้องมีเกษตรเสริมเนาะ
ไม่พอจริงๆเลย ใช่
เหมือนคุณอามีปลูกหอมแดงปลูกทุเรียนปลูกหญ้าปลูกอะไรเนาะ ครับผม
ปลูกสารพัด
อืม
ก็ราคาก็ดีหน่อยอยู่แต่ว่า ยังไม่ได้ไปขายก็ได้อยู่ราคา50-60
ครับผม
หอมแดงจริงๆงามๆเขาขายกิโลละ70 บาท
หอมนะ
นี่ต้นหอมอย่างนี้แหละ70 80
อ๋อโอ้ราคาสูงนะ
แต่ตอนนี้เขาซื้อตลาดเขารับซื้อ70 บาท
อ๋อ
เลย คือก็พอได้เงินใช้ไป
อ่าอ่า
เลี้ยงวัวไป
ครับผม
เพราะว่าเราไม่มีเงินเดือนเนาะ
อ่า ก็ใช้เนี่ยเงินรายวันนะ
<laughs> เออเราใช้รายวันเราก็ต้องสู้แบบนี้แหละ
ครับผม อืมคือถ้าเลี้ยงวัวหน้าเดียวเรียบร้อยละ
ถ้าเลี้ยงวัวนาเดียวก็ไม่มีเจ้าของอดตายเนาะ
ครับผม ด้านนู้นคือที่คุณอาปลูกทุเรียนใหม่ใช่ไหม
เออใช่
ไหนพาผมไปชมหน่อยสิทำไมต้องเอาไอ้สีฟ้าๆห่อครับ
ก็ต้นมันเล็ก
ไปได้สูตรที่ไหนมานี่
คิดเอาเองว่าสงสารเขาร้อนเนาะ
อ่าคิดเอาเองนะ อ่า
แดดแรงๆเขาก็ร้อนเหมือนกันไม่ใช่ว่าแดดแรงปล่อยให้เขาร้อนให้เขาตายมันก็ตายจริงๆด้วย
ตายจริงๆใช่ไหม
เออแล้วผมว่าไม่คิดเอาอย่างนั้น
อืม
แดดแรงมาเราต้องช่วยเขา ช่วยฟื้นฟูให้เขามีร่างกายแข็งแรงก่อน
ครับผม
ต้องดูแล
อ๋อโอ้ใบ สวยนะ ใบสีเขียวเลยนะ นี่ผู้ชมครับ ใบสวยนะ
นี่ซื้อมาใหม่
ซื้อมาเท่าไหร่
ต้นละ250
ต้นใหญ่เหรอ
ต้นใหญ่ก็ว่า ต้น3 ปี 4 ปีแล้ว
แล้วทำไมถึงได้ตัดตรงนั้นครับ
ก็ เขาตัดมาเนาะ
อ่า
ผมไปซื้อมา เขาว่าสูงใส่รถมาขายไม่ได้เขาว่าอย่างนี้คนขายเนาะ
อ่า อ่า
อย่างนั้นเขาว่าถ้าปลูกตัวนี้ ไม่เกิน2 ปี 3 ปีก็ออกลูกได้
ไอ้ยะ
ผมก็เอาลองดู
<laughs>
ชอบลองดู
ครั้งแรกที่ซื้อตัวละ250 บาทนะ <laughs> อ่า
ครั้งแรกเลยละ อยากลองดูว่า 2-3 ปีออกลูกนะ
อ่า
ผมอยากลองดู
ผมทำได้แน่นอนนะ
ทำได้เพราะว่ายังไงผมปลูกมันไม่ตาย
<laughs> อืม
ถ้า อย่าให้ดินมันเหนียวเนาะ
ครับผม
ต้องดินมัน
ดินยังไงครับคุณอา
ข้างล่างมันก็ร่วนซุยหน่อยแล้วรากมันออกแล้วนะ
อ๋อ
นี่รากมันขึ้นมาแล้ว
ไหนทางดูไหนครับคุณอา
นี่ขาวๆยัง
อันนี้เพิ่งปลูกเลยเหรอ
ปลูก
อืม
ได้กี่วันนี่ประมาณ10 วันหรืออาทิตย์
10 วันนะ
10 วันอะ ตลาดนัด
แต่สีใบสวยมากเลยเนาะ มีอนาคตเลยนะนี่นะ
<laughs> ก็ตอนนี้รากมันใหญ่ไปแล้วมัน ตัดรากออกมันเลยน้อย
เลยชะงักนะ
ตอนนี้ ตัดราก
ไอ้ต้นเล็กๆนี่ต้นละเท่าไหร่ครับคุณอา
80 บาท
80 บาท โอ้
ต้นละ80 บาท
ต้นใหญ่เลยนี่นะ ซื้อที่ไหนครับคุณอา
นี่ตลาดตำบลข้าม
ตลาดสำโรงทาบ
ตลาดนัด
เขาขายเท่าไหร่นะ
ตอนนี้ขาย250
จากราคา
ก็ธรรมดาเขา ว่าเขาขาย300นะ
อ๋อ
ผมซื้อ2 ต้นแล้วก็เอาลดให้
อ๋อครับผม
ผมอยากมาลองบอกว่าเอามาลองได้ลดให้อ่ะ
<laughs> ไม่เสียหายนะที่เราจะลองนะ อันนี้ฉีดยาฉีดอะไรบ้างยังครับนี่
ยัง
อีกสักกี่อาทิตย์ถึงได้ฉีดครับคุณอา
ก็ ให้รากมันได้ ออกหากินก่อน
อ๋อ
พอเขาแข็งแรงก่อน
ครับผม
บางทีเราไปฉีดยารากเขายังไม่แข็งแรงเนาะ
อืม
กลัวเขาจะช็อก
อ๋อ
ตรงนี้ใช้
ไม่กลัวใช่ไหมนี่
ไหน
ไม่มีคำว่ากลัวเลยใช่ไหม <chuckles>
ผมมั่นใจว่ามันเป็นหมดนะ <laughs> นี่จะปลูกทิ้งๆไว้เนี่ยแต่ก่อนเนี่ย
อ่า อ่า
มันก็เป็นหมดเลยเนี่ย
อ่าโอ้สวยด้วยนั่นนะ
มันก็เป็นหมด
ใช้ได้นะ อันนี้ปลูกทิ้งๆขว้างๆนะ
ทิ้งๆข้างๆ ไม่ได้ แค่มีน้ำให้ เลยก็เอาหินมาเทๆให้หน่อย
อืมสูตรเดิมแล้วหิน
พอ เขาอยากได้ เห็นภูเขา
<laughs> หินก็เอามาจากหินภูเขาเลยนะ
เพราะว่าตรงนี้มันชอบ ภูเขาเนาะ
ครับผม
ผมเลยว่า
อันนี้เตรียมไว้ยังไงครับคุณอาเนี่ย
เตรียมไว้ ตอนนู้นมันปลูกผิด แถวเนาะแต่ว่าจะเอามาใส่ตรงนี้ ก็ว่าลงไม่ได้ว่าดินมันยังไม่รวนซุย
อ๋อ
ต้องใช้เวลาเป็นเดือน ต้องใช้เวลาเป็นเดือนให้ดินมันรวนซุยก่อน
เดี๋ยวนะคำว่าร่วนซุย อันนี้คือยังติดมืออยู่เนาะ
ติดมืออยู่
เป็นอย่างนี้อยู่นะ มันจะต้องเป็นยังไงครับคุณอา ร่วนเลยใช่ไหม
ร่วนแห้ง
อ๋อ
ร่วนแห้ง ถ้าร่วนเปียกเรียบร้อย
ตาย
ตาย
อ๋อ
ถ้าเอาอันใหม่มาใส่ปั๊บรากมันออกเลย
ครับผม
มันจะ อมน้ำอยู่
อืม
อมน้ำอยู่ไปมารากก็เน่าจบทันที
อืม ครับผม
สวยสวยขนาดไหนก็สวยแล้ว
อืม
ก็เห็น ทางนู้นเขาปลูกกับผมไปดูแล้วนะ
ครับผม
ก็ซื้อแต่ต้นราคา200 300มาปลูกอมน้ำก็ทำดินสูงอยู่แต่มันอมน้ำ
อื ม ครับผม
ตอนที่ใส่ก็ดินไม่แห้งเนาะ
อ่า
ดินไม่แห้ง เขาก็ไปปลูกไปเลย
คุณอาจะทำให้มันร่วนซุยก่อนทำยังไงครับให้มันร่วนซุย
ก็ ตากแดดไว้อย่างนี้แหละให้มันแห้ง
อ่า อ่า
ให้มันแห้งจนว่าดินมันเข้ากันหมด
อ่า
ละลายเข้ากันก่อน
ครับผม
ไม่ให้มันเป็นก้อนมากอ่ะ
อืมต้องสับต้องอะไรช่วยไหม
เป็นสับอะไรช่วย
อ๋อ
ก็ปล่อยไปเรื่อยๆ
ครับผม